ก็เดี๋ยวมา ดู เดี๋ยวมารีวิวครับรุ่นนี้นะครับ เป็นเตา200 ลิตรนะครับ แนวนอนเป็นตัวท็อปตัวนี้นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ออกแบบให้ใช้งานได้ทนทานนะครับ ไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะครับ ตัวนี้ไส้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ อะไรทุกชิ้นถอดเปลี่ยนได้หมด แม้กระทั่งห้องเชื้อเพลิงตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นะครับ ระบบตัวนี้เราปรับปรุงใหม่นะครับ มันจะมี ระบบแก๊สนะครับ ที่เราปรับปรุงขึ้นมา อันนี้เป็นท่อน้ำมันเนาะ อันนี้ปกติแถมให้อยู่แล้วนะครับ ระบบของการคายแก๊สเนี่ย อันนี้จะเป็น ท่อแก๊สหลักนะครับ ซึ่งปกติเราจะต้องเปิดวาล์วให้สุดเลยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้ เราก็สามารถที่จะปิดตัวนี้แล้วก็เปิดวาล์วตัวนี้ออกให้สุดแล้วแก๊สอ่ะหรือควันไม้เนี่ยมันจะออกมา ท่อนี้นะครับ ผ่านระบบเข้าไปในท่อควบแน่น นะครับนี้จะเป็นชุดควบแน่นของน้ำส้มควันไม้เนี่ย มันจะไหลออกมานี้นะครับ แก๊สก็จะออกตรงรูนี้ น้ำส้มควันไม้ก็จะออกตรงรูนี้นะครับ ทีนี้ความพิเศษของตัว ระบบเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ย ตรงรุ่นนี้เนี่ยที่ปรับปรุงขึ้นมานะครับ สามารถที่จะถอดระบบออกมาได้ทะลวง ทำความสะอาดระบบได้ง่ายมากนะครับ ซึ่งวิธีการถอดก็ง่ายครับ เราก็จะเอาประแจคอม้านะครับมาเปิด อันนี้ผมสาธิตให้ดูก่อนนะครับ นี่ นะครับ สามารถที่จะถอดออกได้เลยนะครับ นี่ถอดออกก็จะมีรูไว้สำหรับไว้ ทะลวงนะครับนี่ นะครับ ข้างในก็จะเป็นรู ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ทะลวงนะครับ ซึ่งผมจะมีฝาปิดไปให้นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะทะลวงได้นะครับทะลวงออกตามรูตามช่องต่างๆได้เลยนะครับ ตรงรูนี้ด้วยนะครับ สามารถที่จะทะลวงได้นะครับ ก็ ง่ายๆประมาณนี้ เวลาติดตั้งก็ เราแค่เสียบเข้าไปในรูเดิมนะครับ เนี่ย รูเดิมนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป โอเค แค่ตึงๆมือก็ใช้ได้แล้วครับ แต่ถ้าอยากให้แน่นกว่านี้ก็ แนะนำให้ลูกค้าเอาประแจคอม้ามาทำการไขนะครับ แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วแก๊สไม่รั่วแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รุ่น แนวนอนนะครับ Limited edition นะครับของ 200 ลิตร แบรนด์ MEESUK WORKLAND นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ